คุยสบายได้ความรู้ดูช่องทนายแทมมี่นะคะ สวัสดีค่ะ ดิฉัน Tammy Sumontha เป็นทนายความในประเทศสหรัฐอเมริกา เชี่ยวชาญทางด้านวีซ่าใบเขียวและการแปลงสัญชาติค่ะ คุยสบายในคลิปนี้มีอัปเดตเกี่ยวกับการจับกลุ่มผู้อพยพที่เข้าไปรับฟังคำพิพากษาหรือรับฟังการพิจารณาคดีที่ศาล Immigration แต่เมื่อออกมาจากศาล Immigration กลับถูกจับตัวจากหน่วยงาน ICE มีอัปเดตเรื่องนี้ยังไงบ้าง ไปฟังรายละเอียดด้วยกันค่ะ มีผู้อพยพที่ไปตามนัดหมายศาลนะคะศาล Immigration ศาลคนเข้าเมือง นัดให้ไปฟังความพิจารณาและไปตามนัดปรากฏออกมาจากห้องปุ๊บโดนจับทันที และคนที่มาจับก็คือเจ้าหน้าที่ ICE ในเดือนที่แล้วดิฉันได้รายงานข่าวเรื่องนี้ไปนะคะ เจ้าหน้าที่ ICE ไปจับผู้อพยพที่ศาล Immigration ทั่วไปหมดเลยมีใครบ้างที่มีความเสี่ยงนะคะ อยู่ที่ อี พี ที่ สามหนึ่งหก ก็เป็นดราม่าแล้วก็เป็นความวุ่นวายกันมาก สื่อก็เอาไปเล่นกันมากมายว่าคนไปตามนัดศาล Immigration นะทำไมออกมาปุ๊บแล้วโดนจับทันที เป็นเรื่องของการใช้อำนาจนะคะ ถ้าเคสคุณยังอยู่ที่ศาลอำนาจของศาลก็มีอยู่เหนือบุคคลนั้นทำให้ศาลยังมีอำนาจเหนือบุคคลนั้น และไม่ใช่หน่วยงาน ICE ที่มีอำนาจเหนือบุคคลนั้น แต่ว่าในหลาย ๆ เคสที่ไปศาลหลาย ๆ เคสไม่ใช่ทุกเคสนะคะ ในหลาย ๆ เคสที่ไปศาลและศาลได้มีการตกลงยอมกันในห้องพิจารณาว่าขอปล่อยเคส คือจำหน่ายเคสก็คือ dismiss case ไป เมื่อมีการขอ dismiss กระบวนการถัดมาก็คือโอเค งั้นเราจะไปสมัครกับ USCIS ต่อนะ ย้ายออกจากอำนาจเขตจากศาลไปอยู่ภายใต้อำนาจเขตของ USCIS แต่ยังไม่ทันเดินทางไปถึง USCIS ยังไม่ทันยื่นใบสมัครให้กับ USCIS ออกจากห้องพิจารณาก็อยู่ในเขตอำนาจของ ICE ทันที นั่นเป็นเรื่องของการใช้อำนาจของหน่วยงานที่ใช้กฎหมาย Immigration ที่เราจะต้องเข้าใจว่าทำไมถึงเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้น เป็นความวุ่นวายกันมามากค่ะ แล้วก็มีการฟ้องร้องเกิดขึ้นมากมายทำให้วันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมในปี สองพันยี่สิบห้า ศาลแขวงแห่งรัฐ Connecticut ได้มีคำสั่งตัดสิน ห้ามไม่ให้เจ้าหน้าที่ผู้บังคับใช้กฎหมายหรือบุคคลใดๆจับกุมหรือควบคุมตัวบุคคลใดๆ ในอาคารศาลเพื่อให้กระบวนการพิจารณาของศาลดำเนินไปอย่างเรียบร้อย เป็นระเบียบและเพื่อความปลอดภัยของบุคคลทุกคนที่อยู่ในบริเวณพื้นที่ศาล อ้าว ก็แปลว่าจากนี้ไปไปศาล Immigration ในรัฐ Connecticut ก็จะไม่โดน ICE จับ และศาลนี้มีคำสั่งให้มีผลบังคับใช้ทันทีกับอาคารศาลรัฐบาลกลาง เฉพาะในรัฐ Connecticut ทั้ง สาม แห่งก็คือ หนึ่ง ที่ Ribicoff Federal Building นะคะ ตั้งอยู่ที่เมือง Hartford สอง คือ Richard C. Lee Courthouse นะคะ ในเมือง New Haven และ สาม ก็คือ Brian McMahon Federal Building ในเมือง Bridgeport เช่นกัน ทั้ง สาม แห่งนี้อยู่ที่ Connecticut ค่ะ และเมื่อเป็นคำสั่งของศาลแขวงเกิดขึ้นในรัฐ Connecticut จึงมีผลเฉพาะในรัฐ Connecticut เท่านั้นนะคะ รัฐอื่นไม่เกี่ยว อย่างไรก็ตามนะคะ พื้นที่ที่ห้ามจับกุมนะคะ ก็เป็นพื้นที่เหล่านี้ค่ะที่ขึ้นหน้าจอให้ดู ก็เป็นสิ่งที่เข้าใจได้ง่ายอะนะคะ ห้ามจับในห้องพิจารณาคดีแน่นอนกำลังพิจารณากันอยู่ถงทางเดินกำลังเดินเข้าเดินออกนะคะ ห้องประชุมห้องแต่งตัวพิพากษาห้องพักทนายความห้องน้ำบริเวณลิฟต์นะคะกำลังเดินทางมาห้องทำงานพิพากษาสำนักงานเสมียนศาล court clerk นะคะบริเวณอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับศาลแขวงด้วยแต่คำสั่งนี้มีพื้นที่ที่ห้ามจับกุมคือตรงนี้ แต่ก็มีพื้นที่ที่จับกุมได้ในกรณีที่เจ้าหน้าที่ที่ใช้อำนาจการจับกุมได้ ก็คือ ยู เอส Marshal และ Security Office นะคะ ก็คือรปภนั่นเองนะคะ ยังสามารถควบคุมผู้ต้องหาได้ ก็เป็นหน้าที่เขาอะทำตามหน้าที่ การห้ามจับกุมก็ไม่ครอบคลุมบางพื้นที่นะคะ เช่นจะจับกุมได้ก็คือบริเวณชั้นหนึ่ง หรือภายนอกของอาคารศาลแน่นอน ก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการพิจารณาคดีแล้ว พื้นที่บางชั้นของบางอาคารนะคะ ในกรณีที่มีการมอบตัวโดยสมัครใจนะคะ เช่นเจ้าหน้าที่ของ ไอ อาร์ เอส ต้องควบคุมตัวผู้ที่เข้ามามอบตัวเอง เช่นทำความผิดที่เกี่ยวกับด้านภาษีอากร ก่อนหน้านี้ในวันที่ สิบ มิถุนายน ปี สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมารองผู้อำนวยการหน่วยงาน ไอซ์ รองแพทริก ได้รายงานว่าหน่วยงาน ไอซ์ นะคะ มีความสามารถในการคุมขังผู้อพยพได้สูงสุด สี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อย เตียงค่ะ ตามงบประมาณของปี สองพันยี่สิบสี่ แต่ล่าสุดในวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนที่ผ่านมาข้อมูลภายในของรัฐบาลกลางระบุว่าตอนนี้ ไอซ์ กำลังควบคุมตัวผู้อพยพจำนวนมากกว่า ห้าหมื่นเก้าพัน คนในคุก Immigration ทั่วประเทศสหรัฐอเมริกา เท่ากับว่าตอนนี้ ไอซ์ นั้นเนี่ยควบคุมตัวผู้อพยพไว้มากกว่าจำนวนที่จะรองรับได้ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย คน ที่น่าสังเกตคือ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของผู้ที่ถูกควบคุมตัวทั้งหมดนั้นเนี่ยเป็นผู้ที่ไม่มีประวัติอาชญากรรมนะคะ สื่อรายงานว่าแม้ว่าตอนนี้เตียงในสถานกักกันตัวหรือคุก Immigration จะไม่พอ แต่เจ้าหน้าที่ก็กำลังพิจารณาแผนการเปลี่ยนฐานทัพทหารไปเป็นศูนย์กักกันตัวผู้อพยพในบางแห่งค่ะ ฐานทัพขนาดใหญ่ของกองทัพบก อย่างเช่นที่ Fort Bliss ที่ตั้งอยู่ในเมืองเอลพาโซรัฐเท็กซัสหรือโครงการ Alligator Alcatraz ใน Everglades ที่ตั้งอยู่ทางตอนใต้ของรัฐฟลอริดาเช่นกัน
ชอบคลิปนี้ไหมคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ด้วยนะคะ และอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วย เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสาร และคลิปใหม่ๆจากสำนักงานของเราค่ะ ถ้าคุณอยากติดตามข่าวสารทางด้านกฎหมายคนเข้าเมือง หรือกฎหมาย Immigration ของประเทศสหรัฐอเมริกาจากสำนักงานของเรานั้น สามารถกดติดตามได้ที่ช่องทางทาง YouTube Facebook TikTok Instagram และ X ค่ะ กดติดตามเราให้ครบทุกช่องทางแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ